สวัสดีค่ะ ช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้จะพาลูกหลานไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็เจอกันที่วัดเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยดูเราจะไปข้างในกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้วนะคะ วัดหลวงพ่อโสธรนะคะยายผาน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ
มาถึงวัดแล้วแดดร้อน
ไหนโชว์ชุดหน่อยค่ะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศวัดก็จะประมาณนี้นะคะ สวยมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูคุณยายกันเลยนะคะ แดดร้อนนะคะ
ดอกแค่น่ะ เอาไปลวกกินกับป่นกับหยังอะนะแม่
เดี๋ยวไปเข้าไปโน่นเดี๋ยวฝันเดี๋ยวเข้าไปโน่นก่อน
แล้วเราจะเข้าไปในวัดกันนะคะ
ตอนเช้ามันร่วงลงดูนั่นนี่ดอกมันกำลังมี
ไปโน่นไปวัด ไปชมโน่น
ค่ะเราก็ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไหว้ใส่ดอกไม้แล้วก็ ใส่ทานด้วยนะคะ คุณยายก็ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
ต้องปิดแมสทุกคนค่ะ
ใช่นะคะ ถ้าถ่ายรูปเราต้องปิดแมสทุกคนนะคะ เว้นระยะห่างเพื่อ มาตรการโควิดนะคะ ไหว้กันทุกคนเลยนะคะ นี่ เราก็ใส่แมสอะไรกันทุกคนนะนี่ เราก็ไหว้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะทุกคน นี่นะ คุณยายก็กำลังจะไปข้างนอกนะคะ เขาห้ามใส่รองเท้านะคะ เราก็อยู่ตรงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ มันก็อยู่ในวัดนะคะ แต่มันเป็นที่น่าจะเป็นที่ให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้ลมเย็นมากเลยนะคะ ลมแบบโกรกเลยนะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะ นี่เป็นแม่น้ำเลยนะคะ วัดหลวงพ่อโสธรนะคะฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ได้ไปไหว้วัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรามานะคะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วคอยดูนะคะว่าจะพาไปกินหรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย